สวัสดีจ้ามาพบกับน้องยิ้มกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องสล็อตยิ้มจ้า วันนี้เอาทุนมาที่200 บาทนะจ๊ะเปิดเทอร์โบกันอีกเช่นเดิม ไปเริ่มเบาๆที่ bet 2ก่อนเลยวันนี้ได้ทุนมาน้อยนะเปิดไปเบาๆก่อน แหม เงียบมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แรกเลย ไม่ไปไม่มาเลยนะลูกพี่ เพิ่ม bet สักหน่อยหรือ bet 2มันไม่มาลองไป bet 3ดู เฮ้ย scatter ดอกนี้เข้าไหมเนี่ย อย่าบอกนะมาเลย โอ้โห เหมือนจะมาแต่ไม่มา ไป auto สักหน่อย ช่วงนี้เป็นเงียบๆเหงาๆลองเปิด auto ดูดิจะช่วยได้ไหมเนี่ย ม่วงมาไหม ก็ยังเงียบอยู่ดี auto ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ โอ้โห แหม เงียบเลย โอ้โหสงสัยจะได้แค่200ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ โอ้โห ไปเปิด bet 4ลองดู auto สักหน่อย มา ไหลมา สวยม่วงมาช่องหนึ่งลูก ให้มันมาค่อยๆไหลมาแบบนี้ก็ยังดีนะดีกว่าเงียบหาย จัดไปดอกนี้ยังไง ฟืบ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บทุนคืน จังหวะนี้ก็ยังเงียบ จะได้ทุนคืนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่ไปไหนมาไหนเลย นอกจากไม่ได้ทุนคืนแล้วทุนก็จะหมดด้วยตอนนี้ ไหลมาเขียวมาลูกแดงมาทำไมเนี่ย หัวทองมาดอกนี้ สวยงาม ไหลมาอีกลูก มันต้องไหลอย่างนี้ดิน้ำเงินช่อง3จัดมา ได้ม่วงมาแทนก็ยังดี โอ้โหเริ่มไหลมาแล้วเริ่มขยับแล้วสงสัยเบสสี่มาดีว่ะ คิวต่อดอกนี้ไหลเคมาต่อสวยงามจัดไป ไหลมาอีกลูก ยังไง เริ่มขยับมาทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆ ซื้อฟรีไปเลย200มันไม่มาสักทีนะหมั่นไส้ แล้วดูดิซื้อฟรีจะมาไหมถ้าไม่มาก็คือจบเลิกเลยนะ เหลือ2 บาท มา โอ้โห เกลือซะแล้ว200ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไหลหัวทองยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังพอได้ต่อชีวิต แหมแล้วมาดอกเดียวแล้วเงียบเลยนะ ไหลเจมาลูก โอ้โหแล้วเขียวมาแบบ ไม่มีตัวเลยนะ ซื้อไป200ได้มาเท่าไหร่เนี่ย50 บาท จังหวะนี้จัดมาต่อ ไหลเขียวมาต่อขอม่วงช่องหนึ่งดี ดอกนี้ได้มา86 บาทนะก็ยังดีได้มาเพิ่ม อย่างน้อยๆขอทุนคืนเถอะ200โอ้โห หมดหวังแล้วดอกสุดท้ายมา เกลือจัดจัดเกลือเน้นๆซื้อไป200ได้มาคือ137 บาทโคตรเกลือ ไปไล่เกลือมันดิ มา ไล่เกลือสักหน่อยเขียวช่องสองนั่นแหละมันต้องไล่เกลือ แล้ว10มาต่อ เกลือจัดไล่เกลือสักหน่อย ชมพูโอ้โหม่วงมาแทนสวยงามได้วายดอกนี้จัดชมพูมาต่อสวยเต็มแผงไปดิ แล้วยังไง ค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อย เอากำไรทีละนิดทีละหน่อยไม่ว่ากัน เอมา แล้วเงียบไปเลยนะ โอ้โหไม่มีซื้อแม่งอีกสักรอบ โมโหจัด ว่ายังไงเข้าอีกไม่มา ไม่มาก็ไม่มา ไป สวยงาม วายคู่มาเลยสวยเลยดอกนี้ ได้ทุนคืนไหมเนี่ย ขาดทุนซะละมั้ง เต็มแผง10มาช่อง3แดงช่อง1มา รอแดงขอแดงมาช่อง1ได้ไหม ยังได้ลุ้นแดงมาจัดหน่อย โอ้โหแดงแล้วไม่มาเลยนะเรียกแล้วไม่ยอมมา แหมยังเหลืออีก5หมุน ทุนจะได้คืนไหมเนี่ย ซื้อไป200ตอนนี้ได้มา119 บาท ซื้อ2รอบเกลือ2รอบ รอลุ้นกันเขียวมาช่วยชีวิตจัดไป ไหลต่อไหมดอกนี้ ยังได้ม่วงมาต่อ ไปยังเหลืออีก3หมุน หัวทองมาจากไหน โอ้โห ได้หัวทองมาดอกนี้คุ้มจัด240 บาท ยังดียังดีหัวทองมาช่วยชีวิต ดอกสุดท้ายจัดหนักจัดเต็มมา น้ำเงินลงช่องสองเลยลูกสวยงามแบบนั้นแหละ ดอกนี้ซื้อได้กำไรไว้นึกว่าจะไม่มาได้มา495 บาทนะ เกือบตุยนะโห แหม่ซื้อสองรอบนึกว่าจะแบบเกลือสองรอบ เราขยับไปเบ็ด10เลย ซื้อไปเลยจบ ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ <laughs> นั่นแหละไม่ได้ก็ต้องเลิกนะเพราะว่าทุนหมด ไป มาดีมาดีดอกแรกมาดีไหม เดี๋ยวดูดอกต่อไปมันจะมาให้ไหมเนี่ย น้ำเงินมาจากไหน โอ้โหเขียวลงช่องสองสวยงามจัด มันต้องอย่างนี้ โอ้โหดอกนี้ได้มา396 บาท ไปลูกไหลต่อ อย่าบอกนะมาดอกเดียวแล้วเงียบหาย สวยงาม ชมพูช่องสองเอ้ยเอมาด้วย ไหลมา ได้กำไรละ จัดไปเหลือ5หมุนยังเหลือเวลา ยังเหลือให้หมุนลุ้นหมุนกันอยู่น้ำเงินมาช่องหนึ่งไหมช่องหนึ่ง ถ้า scatter ไม่มาก็ขอน้ำเงินลงช่องหนึ่งเถอะ เราไม่มาสักตัวทั้ง scatter ทั้งน้ำเงิน อีก3หมุนลูก สวยงามเจจัดมา ตรงนี้ดีได้เขียวต่อ ไหลไปดี โอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาอีก214 บาทนะ ไปอีก2หมุน จัดหนักจัดเต็มมาลูก แล้วม่วงดอกนี้มาช่วยชีวิตหัวทองมาไหม บิดไปตัวเดียว ดอกสุดท้ายจัดมา จัดมา โอ้โหแล้วดอกสุดท้ายไม่มา ดอกซื้อฟรีนี้ได้มา 1,000 กับอีก36 บาท พอแล้วดีกว่าเหมือนวันนี้มันจะไม่แตกเก็บแค่นี้ก็พอเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะ